หลังนี้มีดึงครับพี่น้อง อยู่บ่เนาะ อยู่บ่พี่น้อง โอ้ ดึง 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 พี่น้อง ดึง ดึง โอ้ อยู่บ่ โอ้ย อย่าหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ อย่าหลุดเด้อ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้พามาลงเบ็ดครับพี่น้อง เขียดมันเหลือครับ เขียดมันตาย ผมสั่งเขียดมามันตาย สั่งมาประมาณ 60 ตัว ตายจนเหลือ 10 กว่าตัวเลยพี่น้อง ผมก็เลยมาใส่นี่แหละ หมายบ่อร้างนี่ครับพี่น้อง ว่าจะลองเบิ่งมีตัวบ่ ว่าจะมีแต้มพี่น้องได้เบิ่งบ่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องใส่เบิ่งจัก ให้เบิ่งก็จักสามสี่หลัง เดี๋ยวค่อยมายามกันครับ โอ้ย ตาย ตาย พี่น้อง เขียดก็ตาย หากินยากครับพี่น้อง ช่วงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มพ้อกันครับ ผมจะพาพี่น้องออกมายาม เดี๋ยวผมจะขอใส่เบ็ดย้อนๆ ย้อนๆ แถวนี้ไปก่อน มันถ่ายยาวบ่ได้พี่น้อง มันเป็นไอ้จุ่มไปจุ่มไปจุ่ม เดี๋ยว 3 ทุ่มพ้อกันครับพี่น้อง ไปครับ สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง พยายามเบ็ดกันครับ ว่าจะคือบ่ ไปพี่น้อง โอ้ย คือบ่ดอกพี่น้องเอ้ย หลังแรก โอ้ย เขียดคือเก่าอยู่ หลังสอง คือเก่าพี่น้อง เอาไว้ลุ้นยามเช้าพุ้นละ มิดจีรี หลังนี้คือเขียดเป็นแนวนี้ โอ้ย ลมครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ไปพี่น้อง โอ้ย บ่มีแนวตอบสนองเลย แล้งบ่ เดี๋ยวเสียบบักหอยไว้นำแหน่จัก เบ็ดเหลือสิเสียบบักหอยไว้พี่น้องจักสองสามหลัง น้ำขึ้นบ่ เหยียบฟูวะ เขียดตายเขียดยังพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอยู่ข้างในพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอยู่ฝั่งหนองพุ้น ฝั่งพุ้น เดี๋ยวผมไปเสียบบักหอยไว้ก่อน อยู่ฝั่งนี้ เบ็ดเหลืออยู่สามหลัง ผมไปเสียบบักหอยไว้ครับผม เดี๋ยวพ้อกันข้างในครับ หมายในบ่อพี่น้อง ข้างใน ไปลุ้นกัน โอ้ย ปาด ปลามันกินน้ำมันตื้นนี่ไหม บ่เห็นเบ็ดว่ะ เลื่อยเบ็ดเลย เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย เอาไว้ลุ้นตอนเช้าพุ้นละพี่น้อง ไป หมดปลาแล้วบ่ ยังไง ลมพุ้น โอ้ย เนาะ หลังนี่สิไปตาถืกขึ้นมา มันล่มหมดบ่พี่น้อง นี่ตาถืกขึ้นมา ล่มหมดบ่ ล่มแห้งครับพี่ ล็อกสุดท้ายเลยพี่น้องไปตาถืกขึ้นมา เงียบกริบ หล่อนก็บ่หล่อน ไว้รุ่นมื้อเช้าไปแล้วพี่น้อง ตาถืกขึ้นมาพูด ไป มื้อเช้าพ้อกันครับ เงียบกริบเลย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับผม เบ็ดเสียบไว้เหยื่อเขียดเมื่อวาน เมื่อคืนมายามบ่ได้พอโต ไปพี่น้อง เงียบกริบ มันล่มหมดบ่ โอ้ย หลังนี่ตีครับพี่น้อง คือจั่งใด โอ้ย บ่ได้ตีครับผม เขียดตาย นี่เหยื่อบักหอย โอ้ย นี่เขียดยัง นั่นเหยื่อบักหอย เงียบกริบ ปลาคางดำบ่อน อู้ ปลาคางดำเป็นแผ่นด้วยพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าไปในบ่อ เข้าไปข้างในครับผม ไป มาโซนบ่อเลยพี่น้อง โอ้ ปลาบ่อน อู้ ตีครับพี่น้องนี่ หลังนี่ถืกด้วยครับพี่น้องนี่ หลุด หลังนี่เมียบครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง หลังนี่เมียบ อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ่น้อ โอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ย พูดเขียดไปพอเขียด โอ้ย หลุด หลุดเบิดพี่น้องเอ้ย หลังนี่ก็หลุด โอ้ย ไปนี่ก่อน โอ้ย หลุดเรียงกันเลยนี่ ไปพี่น้องไป บ่อล่างหลุดหลายตัวอยู่พี่น้อง เอา หลังนี้มีดึงครับพี่น้อง อยู่บ่เนาะ อยู่บ่พี่น้อง โอ้ ดึง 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 พี่น้อง ดึง ดึง โอ้ย อยู่บ่ โอ้ย อย่าหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ อย่าหลุดเด้อ โอ้ อย่าหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย กินดีบ่ โอ้ มา โอ้ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เขียดคาปาก แต้มแรกครับผม แต้มแรกครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามอ้วนตับเลยว่ะ หลุดไปตัวหนึ่ง สองตัวหมดมั้ง ห้อยตีอยู่พี่น้อง ใส่ต้มอยู่พี่น้อง ใส่ต้ม อ้วนอยู่ ตัวนี้พอดีอยู่ เออ นี่พี่น้อง ใส่นี่ต้ม ต้มป่นนี่กินบ่เบิดดอก ต้มซดน้ำมัน ต้มใส่ผักขะแยงหอมๆ ซดน้ำมัน เอาไว้นี้ก่อนพี่น้อง เบ็ดเหลืออยู่ห้าหกหลัง ไปพี่น้อง ลุ้นต่อ ไปพี่น้อง ลุ้นต่อครับผม หนึ่งแต้มแล้ว จะมีแต้มสองเกิดขึ้นบ่ โอ้ย หลังนี่ เขียดนอนปางงางอยู่ มันล่มหมด โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ไปตากินอยู่บ่ เงียบกริบพี่น้องเอ้ย ปลาไปตากินเบ็ดจนว่ะ หมดแล้วพี่น้องเบ็ด ล่มโพดบ่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวไปรวมยอดกันครับผม แล้วแล้วครับพี่น้อง โอ้ มันล่มหมดบ่พี่น้องเอ้ย ปลาบ่ใครกินเบ็ดเลย คนก็หากินหลายนะครับ หลุดก็หลายหลังอยู่ ถือว่ามีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับผม อ้วนๆ เลย นี่ครับ ถือว่าบ่แห้วครับผม อ้วนแฮงปลานี่ พอได้ต้มอยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิหามดแดงมาต้มใส่อยู่ พอได้ต้มอยู่พี่น้องนี่ อ้วนๆ เลย โอ้ ปลาบ่อนอยู่เลยพี่น้อง บ่แม่นบ่มีปลาเด้ ปลาบ่กินเบ็ด มันล่มโพด มันหมานอยู่ครับพี่น้อง จะได้ก็แล้วแต่พี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม ว่าบ่าวปูจะพาไปลงหมายใด หมายนี้ก็บ่แห้วครับ ก็มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ฝากติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ